สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วสบายดีสำบายดีรีสอร์ทปะครับ นี่ครับจุด ที่เราจะแสดงหรือเปล่ายังไม่อัปเดต แต่ป้ายบักใหญ่เลยครับอยู่หน้า ป้ายรีสอร์ทครับอยู่หน้ารีสอร์ทครับตอนนี้มาถึงหมดทุกคันแล้วครับ ยังบ่เห็นรถอาจารย์นักดนตรีไปจอดนอนไสนอครับ อันนี้รถป๋าโก้กับรถป๋าเอกครับ ไกลๆนู่นคือรถแม่ลำไย ครับมาถึงแล้ว3คัน รถอาจารย์นักดนตรียังบ่เห็นหมู่ว่าไปนอนรีสอร์ทอยู่ไสเพิ่นออกมาก่อนหมู่ ครับ อยู่ไกลๆนั่นครับ รถแม่ลำไย สู้ไม่เห็นครับไกลๆมันไปจอดที่ฝุ่นครับ ครับ เป็นค่ายลูกเสือ น่าจะเป็นค่ายพักแรมลูกเสือ อะไรสักอย่างครับ ได้ยินอยู่บ่ล่ะยาง
นะครับ
ยางได้ยินอยู่บ่คือจังเห็นหันยางไร
นี่ครับ
ยิงจักหล่อ
สองล้อเลย
ล่อเด้อ
ซ้ายล้อหน้าซ้ายขวา
เป็นหยังสงสัยมันมีน้ำตาบ่
แม่น มันมีไอ้ครับหลายๆหลายๆนะ
ยิงเขาอยู่บ่ล่ะ
เข้าอยู่ครับ
ยามันขาดคือ
แม่นกันว่ายิงกันนั้นเขาก็ยานมันขาดได้ครับว่า
แม่
ผมก็ยานมันขาดได้แม่นมันขาดเจ้าจะโทษข่อยได้ผมนะ
เอาเข้าจังหวัด
เอา50 บาทแต่ไอ้เช็คลมนั่น
โอ้ถือดีเดี๋ยวล่ะคือบ่เป่ากลองน้ำเลยก็ซั่น
ก็หลงมาฟ้าวแห้งก็ว่าฟ้าวมาเอิ้นกินข้าวก็บ่กินเนาะหมู่เพิ่นเนาะ
อืม ครับเป็นรีสอร์ทพร้อม รีสอร์ทเขาจะทางไหนทางไหนบ่
นี่ครับรีสอร์ทบริเวณนี้นะครับข้างในนะครับ
อ๋อได้ยินว่าห้องละ400บ่พิเศษบ่คือจังได
แม่นบ่ ได้แม่บ้านกันเลย
อืมครับ จุดพักแรมครับมื้อนี้บ่มีการแสดงครับ วันนี้ไม่มีการแสดงเด้อพี่น้อง ครับ พักผ่อนซักผ้าซักแพร ซักแผลซักผ้า <laughs> ครับ
ผมที่ดำแห้งนะผมมันบ่มีคิวน้ำมันไหลลงมาเลยมันก็สะลงไปข้าง คันนี้ยัง ครับขาดนะครับ คันนี้มีคิวคิวกั้นน้ำไหลมาแล้วผมขาด ผมมันบ่มี
อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้ทีมงานมาถึงแล้วรถบัส เห็นอยู่3คันครับรถอาจารย์ นักดนตรีธนดล ยังบ่ฮู้ว่ามันไปนอนไส แต่ก็น่าจะมาถึงแล้วล่ะครับ อาจจะไปนอน เพราะว่ามีแต่รถอาจารย์นักดนตรีเพิ่นสิวิเวกไปจั่งใดแล้วครับ อาจจะเข้าวัดก็ได้ครับ ยังไม่ทราบว่าไปนอนที่ไหน พักแรมที่นี่หนึ่งคืน มาฮอดนี่เที่ยงครับ เที่ยงน้อยๆครับ ผมมาจอด อยู่สองเทื่อครับ จอดเติมน้ำมันเทื่อหนึ่งแล้วมาจอดปตท.อีกเทื่อหนึ่งครับ นอกนั้นไหลยาวครับ ไหลยาวๆ
บ้านน้องเองมาวันแบบ ไม่มีอะไร
มึงมีน้องพาไปเบิ่งรีสอร์ทครับ โอ้เพิ่นเตรียมตัดหญ้าไว้อย่างดีครับ เป็นค่ายลูกเสือหรือเป็นค่ายฝึกหยังสักอย่างนี่แหละครับอยู่นี่ โอ้แต่แม่นน้อยย่าหลายนักสามเนาะจอดให้กินข้าวก็บ่จอด
เอ้ยหลับยาว
โอ้ยหลับยาวลูกสาวหลับยาว นี่ครับบ่ฮู้ว่ามันบ่น่าแม่นรีสอร์ทดอกครับน่าจะเป็นที่พักแรมของ พวกเขาเข้าค่ายบ่หรือจั่งใด <laughs> แต่ก็ว่ารีสอร์ทสบายดี อันนี้เขาเปิดให้พักหรือเราต้องเช่า
ฮะ
เปิดให้พักหรือว่าต้องเช่าครับ
เช่าค่ะ
ห้องเท่าไหร่ฮะนี่
อันนี้นอนได้หกคนก็600
6 คน 600 ก็คนละ 100
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่
ฮะ
เออ600
600คนละ100เนาะ แม่นบ่ อืม
บ่ฮู้เด้อค่ะ เพราะว่าคน แม่น ห้องละ600นี่ 600
โอ้ 600แต่ว่านอนได้เท่าไหร่
หกคน
6 คนกำหนดใช่ไหม ครับผมก็ มีกี่ห้องแม่ทั้งหมด
บ่ฮู้เด้อค่ะหนูไม่ได้อยู่นี่อยู่บ้านโน้น
อ๋อ เอาแล้วใครดูแลเนี่ย
ดูแล มีคนหนึ่งอีกคนเด้
อ๋อผู้ชายนี่ใช่ไหม
ผู้ชายใช่ ผู้หญิงก็ใช่
มีทั้งหมด กี่ห้องลูก
โอ้หลายแห้ง
ข้างในก็มีบ่ครับ
ข้างในก็มีข้างสวนน้ำก็มีนู่นก็มีคน
โอ้มันตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะเป็นค่ายลูกเสือ
สบายดีรีสอร์ท
ไม่ตรงจุดนี้เนี่ย
จุดนี้เหรอลูกเสือ
โอ้ค่ายลูกเสือเนาะ
จ้ะ
โอ้มันติดกับค่ายลูกเสือสบายดีรีสอร์ทครับ เบิ่งพ่อเบิ่งของเนี่ยลูก พามาสำรวจห้องพี่น้อง ว่าให้นอน6คน เอาแล้วแต่เพิ่นสิ พิจารณา แอร์พัดลมครับแอร์พัดลม พัดลมแอร์พัดลมก็มีแอร์ก็มี ครับถือว่าโอเคได้พี่น้อง เนาะโอเคอยู่ ถ้าให้6คนก็คนละ100แต่ว่า เราอาจจะครับแล้วแต่ ไว้ผิดไผไว้ผิดมันเฮาก็บ่อยากเว้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ได้จนเข้าเที่ยงวันนี้ก็เที่ยงพรุ่งนี้แหละครับผม ถึงวันแสดงเผลอๆก็ต่อ <laughs> บ่น่าต่อดอก เพราะว่าลานคันแม่นลานแสดงอยู่นี่ก็คือเท่เลยแหละครับ แบบเท่เลยครับ แบบเท่ๆเลยครับโอ้เพิ่นห้องเพิ่นหลายอยู่เด้พี่น้อง ครับบ้านเป็นหลังใหญ่ก็มีครับ บ้านเป็นหลังใหญ่ก็มีครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือว่า รถมีแต่หาปลั๊กอย่างเดียวแล้วพี่น้อง รถคือบ้านบ้านคือรถ เนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลั๊กไฟนี่ก็สุโขสโมสรแล้วครับ น่าจะเป็นร้านนี้ล่ะพี่น้อง งานนี้ เพิ่นว่างานเจ้าภาพครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่าเนื่องในงานอะไรเด้อแต่ว่าเป็นมีงานมีเจ้าภาพ แต่ว่าไม่รู้เขาขึ้นป้ายไม่รู้เขาจะมีการเก็บ ค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการเก็บบัตรบ่ต้องรออัปเดตอีกทีเนาะพี่น้องครับ โอ้ดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พักแรมนอนรีสอร์ทเนาะ บ่เหนือบ่ากว่าแรงครับผู้ละร้อยผู้ละร้อยครับ ถือว่าถูกครับ ถือว่าถูกมาก ครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้ FC ป๋าโก้ครับให้รับทราบ ครับตอนนี้เรามาถึงกันหมดทุกคนแล้วปลอดภัยทุก ทุกคนครับทีมงานครับ อย่าลืมเด้อกดติดตามกดไอ้แชร์ให้ป๋าโก้นะครับผู้ติดตามยังบ่หลายครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ